ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของเราทั้งสองคนนี้คงจะสะท้อนปัญหาไฟป่าในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ จุดนี้คือเขาแหลมครับ เป็นไฟป่าที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ แม้ว่าตอนนี้จะจำกัดวงได้แล้ว แต่ก็ยังถือว่ายังน่าห่วงอยู่
มาไล่ย้อนดูปฏิบัติการที่สำคัญกันนะคะ เพราะนับตั้งแต่ที่เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมไฟป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สามารถเดินเท้าเข้าไปได้ตั้งแต่ช่วงบ่าย ปฏิบัติการดับไฟก็เริ่มเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสามารถจำกัดวงของการเผาไหม้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าคุณภควัฒน์ควบคุมได้แล้วบางส่วน แต่สิ่งที่ยังน่ากังวลน่าห่วงที่สุดในค่ำคืนนี้คืออะไรคะ
สิ่งที่น่ากังวลการจำกัดวงที่บอกว่าจำกัดวงได้แล้วนั้นมีข้อมูลว่าก็ยังไม่สามารถทำได้ 100% นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่บริเวณหน้าผานั่นก็คือเป็นจุดที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการที่จะโปรยน้ำลงไปครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำแนวกันไฟได้เพราะว่าเป็นหน้าผาแล้วก็มีร่องเหวลึกครับซึ่งภาพที่เกิดขึ้นจากนี้นะครับจะเป็นภาพปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินั้นอาศัยความชำนาญของนักบินครับในการที่หลังได้รับการชี้เป้าจากเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าแล้วก็ใช้วิธีการเหวี่ยงถุงน้ำใส่ไปที่หน้าผาเพื่อดับไฟครับ
นี่
โอ้
ใช้ลูกเหวี่ยงอ่ะ
โหสุดยอด
พวกทหารกับปพพวก
เออ
ก็มีส่วนจะหย่อนตรงไหน
นั่นแหละไอ้หย่อนไฟลูกนั้นนั่นน่ะ ใช่ ชัด ไม่ถึง ถึงเว้ย
จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าไฟเรือนยอดนะครับก็คือไฟป่ารุกอยู่บนยอดไม้ครับและพิกัดคือเป็นแนวหน้าผาที่เขาตะแบกครับนี่เป็นทักษะของนักบินที่มีความชำนาญพิเศษครับโดยคนชี้เป้าก็คือเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าที่เดินเท้าเข้าไปตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
แต่เป็นว่ามุมที่เราอยู่
พวกเขาใช้กำลังคน 20 คนจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็ทหารอีก 20 นายครับเดินลัดเลาะตามซอกเขาความยาวกว่า 2 กิโลเมตรครับเพื่อเข้าถึงจุดที่ยังมีไฟป่าปะทุอยู่แล้วก็ทำแนวกันไฟจำกัดวงบางจุดจึงใช้วิทยุสื่อสารนะครับกับนักบินในการดับไฟครับ เจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าเดินลงจากเขานะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ให้ข้อมูลกับThaiPBS ว่าวันนี้ยังไม่สามารถคุมแนวไฟได้ทั่วทั้งหมดทั้งบริเวณนะครับเพราะว่าบางจุดเป็นหน้าผาอันตรายครับแล้วก็ล่องเขาลึกครับ บนสันเขาตะแบกยังพบเพิงพักที่มีร่องรอยการหุงหาอาหารของข้างบนนะครับยังไม่ถูกไฟป่าเผาไหม้นะครับซึ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นบุคคลใดที่ขึ้นไปใช้ประโยชน์ครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันข้อมูลนะครับว่ามีการล่าสัตว์ป่าเกิดขึ้นนะครับก็สอดคล้องกับข้อมูลของชุดควบคุมไฟป่าที่
มันมี3 ชุดอ่ะ อันนี้
พบเพียงเพิงพักแต่ไม่พบอุปกรณ์ดักจับสัตว์ป่าครับ กับดักสัตว์ไม่ว่าจะเป็นปืนผูกหรือพวกบ่วงพวกแล้วอะไรพวกเนี้ยฮะคือพื้นที่นี้มันมีจริงๆอยู่ข้างบนคือเจอเป็นหลักฐาน
ผมไม่ทราบฮะผมไม่ทราบเพราะว่ามันนอกเขตอุทยานเงี้ยเราไม่ทราบพื้นที่ครับว่ามีหรือเปล่าแต่ก็ต้องระวังไว้ก่อนเงี้ย ไม่ทราบมีหรือเปล่านะไม่มั่นใจครับ
ครับเป็นป่าที่ชาวบ้านเข้ามาใช้ประโยชน์ได้
เป็นป่าของทหารครับอันนี้ครับ มันเป็นแกประหว่างโรงเรียนนจบรกับมรดกโลก ครับ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับลงพื้นที่เข้ามาดูสถานการณ์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่าโดยรวมสถานการณ์ยังไม่น่ากังวลครับแต่ว่าจะเน้นจำกัดวงการลุกไหม้ของไฟป่าส่วนด้านบนที่จะมีชุมชนอาศัยอยู่ครับซึ่งเฮลิคอปเตอร์ของปภ.และก็ทหารร่วมกันโปรยน้ำสร้างความชื้นพื้นที่จุดนั้นครับ
ถ้าลงมาที่ราบเนี่ยเราจะไม่ใช้อากาศยานเราจะใช้อากาศยานในพื้นที่ที่คนขึ้นไปไม่ได้ข้างบนสกัดไม่ให้ไปทางเขาตะแบก ยอดสูงนะครับเป็นหลักที่ท่านทสใช้คำพูดว่า ไปโปรยน้ำให้เกิดความชื้นเพื่อสกัดเหมือนทำแนวกันไฟนะไม่ให้มันไปต่อ นะครับ
ส่วนจุดที่ยังไม่สามารถจำกัดวงการลุกลามได้ตามร่องเขาลึกนะครับมองจากสนามยิงปืนจะเห็นเปลวเพลิงลุกขึ้นตามยอดไม้แล้วก็จุดที่เป็นป่ากล้วย2จุดครับแต่จุดที่รับสายตาที่เป็นเหลี่ยมเขาบังพบกลุ่มควันยังอบอวลอยู่ในพื้นที่ครับ คุณผู้ชมครับณเวลานี้ก็เป็นเวลาที่เป็นแสงในพื้นที่ค่อนข้างจะมืดนะครับทำให้โอกาสที่จะได้เห็นไฟที่ยังลุกไหม้อยู่ในป่าหลายจุดนั้นแสดงออกขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะร่องเขาแต่ว่ามีข้อมูลจากเจ้าที่ควบคุมไฟป่าที่เดินเท้าบอกว่าบางจุดนั้นเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปจัดการไฟครับเพราะว่าได้สร้างแนวกันไฟแล้วก็เหลือแต่เพียงว่าต้องการให้เชื้อเพลิงในป่านั้นเผาไหม้จนหมดแล้วก็จะดับซึ่งพรุ่งนี้เช้าเจ้าที่ควบคุมไฟป่าก็จะเดินทางเข้าป่าไปทำงานตั้งแต่เช้าอีกครั้งครับ
ขอบคุณคุณภัควัฒน์ค่ะ ถ้าสังเกตด้านหลังคุณภัควัฒน์ก็จะเห็นไฟสีส้มๆยังพวยพุ่งขึ้นมาอยู่ด้านหลังนะคะ
ขอบคุณครับ อืม
นั่นคือจุดที่เกิดเพลิงไหม้บริเวณเขาสามลูกในจังหวัดนครนายกนะคะ